เกือบไปแล้วนะครับผมหนังที่ผมเฝ้ารออยากดูตั้งแต่เห็นตัวอย่างนะครับแต่กว่าจะหาเวลาลงตัวได้เนี่ยก็แทบจะไม่ทันรถไฟกระบวนสุดท้ายแล้ว ทว่าในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ดูสมใจสักทีนะครับกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Long Walk เกมเดินมรณะครับและอะไรกันที่ทำให้ผมอยากดูเรื่องนี้นักเรื่องนี้หนานะครับผมก็เพราะว่าพล็อตเรื่องครับที่มันน่าสนใจครับกับเรื่องราวของชายหนุ่มวัยรุ่นนะครับผมหลายสิบคนนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเกือบ50คนเลยก็ว่าได้นะครับที่อาจจะไม่ได้มีทางเลือกมากนักนะครับในโลกอันแล้งแค้นแห่งนี้โดยเฉพาะเรื่องของความยากจนนะครับเลยตัดสินใจเข้าสู่เกมเดินมรณะและกติกาของเกมนี้ก็ง่ายๆครับแต่แสนจะโหดเหี้ยมที่สุดครับคือเดินไปให้ถึงเส้นชัยเพื่อแลกกับเงินมหาศาลและก็สามารถขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง หากหยุดหรือทำผิดกติกาก็เท่ากับนู่นครับตุยครับผม เห็นเพียงแค่นี้เนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยเนื้อเต้นแล้วครับและบอกกับตัวเองว่ายังไงก็ต้องหาดูเรื่องนี้ให้ได้ครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่การรีวิวเนื้อหานะครับหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีการพูดถึงความรู้สึกหลังดูและอาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะไปดูหนังก่อนก็ข้ามคลิปนี้ไปนะครับแต่ถ้าใครดูแล้วหรือไม่ติดว่าอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่จะต้องรับรู้เนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมขอไปเริ่มจุดที่ผมชอบที่สุดของหนังเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของบทสนทนาครับ ที่ชวนติดตามได้ตลอดเลยครับคือมันชวนติดตามจริงๆครับ แม้ว่า 90% ของหนังนะครับมีเพียงภาพและคนเดินนะครับแต่กลับไม่รู้สึกน่าเบื่อเลยเพราะสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันระหว่างการเดินทางของตัวละครครับมันคือแกนสำคัญที่สะกดใจผู้ชมจริงๆครับและหนังนะครับก็ไม่ได้หยุดแค่พล็อตเรื่องโหดๆในตัวอย่างนะครับแต่ก็ยังแอบซ่อนชั้นเชิงและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้เกมนี้เนี่ยดูสมจริงและก็มีหลายอย่างนะครับที่คนดูอย่างเราเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับอย่างเช่นในหนังเนี่ยระหว่างเดินทางเนี่ยคนที่อยู่ในเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอแค่ความเมื่อยล้านะครับแต่ก็ยังมีอุปสรรคที่ยังไม่ค่อยถูกพูดถึงนะครับเช่นความง่วงครับที่กัดกินสติไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับผม รวมถึงเรื่องง่ายๆอย่างเรื่องของการขับถ่ายนะครับกลายเป็นด่านสำคัญและอุปสรรคที่แบบแหม่เราจะทำยังไงครับถ้าหยุดเราก็ตุยครับผมแต่ถ้าจะไม่ถ่าย ก็จะตุยเหมือนกันนะครับผมและรวมถึงอุปสรรคอีกอันนึงนะครับที่ถ้าเราไม่ได้ดูในหนังเนี่ยเราอาจจะลืมนึกถึงเลยก็ได้ครับนั่นก็คืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆระหว่างทางครับที่สามารถพรากชีวิตได้โดยไม่ทันตั้งตัวเลยครับทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคทางร่างกายนะครับแต่ก็ยังมีอุปสรรคทางด้านจิตใจด้วยนะครับที่ก็หนักหน่วงไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความผูกพันครับที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากคนแปลกหน้าที่เพียงเป็นผู้เข้าแข่งขันร่วมเดินทางร่วมกันจนรู้สึกถึงมิตรภาพและลงเอยจนกลายเป็นเพื่อนกันในที่สุดแต่ก็ต้องมาเห็นพวกพ้องถูกกำจัดไปทีละคนทีละคนโหตรงนี้แหละครับ มันแทบจะทนต่อเกมไม่ได้จริงๆนะครับในความรู้สึกตอนที่ดู มาในส่วนของช่อง Feel ให้มากันดีกว่าครับเป็นคอนเทนต์หลักของช่องนี้นะครับว่าเราได้อะไรดีจากหนังเรื่องนี้โดยเป็นฉากสำคัญนะครับที่ตัวละครทั้งสองคนนะครับพูดคุยกันถึงเหตุผลที่ยอมเข้ามาเสี่ยงเล่นเกมที่มันบ้าคลั่งเช่นนี้นะครับผมสำหรับบางคนนะครับจุดประสงค์เนี่ยก็คือต้องการเงินทองนะครับแต่สำหรับบางคนนะครับก็เลือกที่จะมาเพราะแรงขับเคลื่อนของความแค้นครับและตรงนี้เองครับหนึ่งในตัวละครหลักนะครับก็ได้กล่าวคำสั้นๆว่าอย่าหาแสงสว่างในที่มืด โอ้โหคำนี้ มันสะท้อนได้หลายมุมมองนะครับแต่ถ้ามองในมุมของบริบทของหนังนะครับหรือบทสนทนาของหนังเนี่ยก็น่าจะตีความได้ว่า ถ้าอยากปล่อยวางแต่ยังคงยึดติด เราจะปล่อยวางได้อย่างไรและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงจากหนังเรื่องนี้บ้างก็ฝากมาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถึงแม้หนังนะครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบแต่ก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆของเราก็เป็นได้นะครับผมโดยผม AKA Carter ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับ Feel ให้มาครับผม